ครับผมตอนนี้นะครับผมเราอยู่ที่เอออะไรนะแบบเป็นธรรมชาติก็คืออะไรนะฟาสวนวัวสวนของคุณลุงนะครับผม
สวนสวน ครับ ยังอ่ะ
เอ้า
อ๋อ อ่าไปไป
เออมามา
ไป
เอ้ยท่านผู้ชมเราไปตรงนั้นกันดีกว่าไปตรงนั้นซะไปตรงนั้น ก็คือ ก็คือเมื่อเมื่อเออเมื่อวานเนี่ยจากจากเมื่อวานพอถึงวันพรุ่งนี้ก็คือวันนี้แหละก็คือเดี๋ยวผมจะมาเยี่ยมสวนของคุณลุงไปกัน
อ่าเขามี channel ของเขานะ เออไป
นี่นะคะ
น้องสามมานี่เร็ว
โอ้ยดูกบ
เราจะมาดูกบเดี๋ยวเอาไงก็คือเดี๋ยวเราจะมาดูกบกันนะครับมา
ไป
ไปกัน
กบของคุณลุง
ของคุณลุงของคุณลุง
คุณนาที่เลี้ยงไว้
เออท่านผู้ชมผมลืมบอกไปเลยว่าผมช่างในมาสามที่แล้วนะ
ดู ดูโอ้โหเพียบเลย เลี้ยงไว้กิน
โอ้โหมีกบตรงนี้ด้วยแฮะ
ขามันขาดระวังด้วยดิขามันขาดเนี่ย
โอ้ท่านผู้ชมดูดูดูมีกบตรงนี้ด้วยแฮะ
ตัวตายก็มีอ่ะเฮ็ดยังไงสิบ่ตายดิ มันฮ้อนบ่
ท่านผู้ชมนี่มีกบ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 นี่นะครับก็คือกบนะครับนี่ เป็นไงก็คือตรงนี้จะเป็นกบนะ
ไปดูปลากันไป
อย่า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 เบึ้งค้าด้วยอย่าเบึ้งค้าด้วยเราถ่ายให้ท่านผู้ชมดูเลย
นี่ไง
ปลานิ่นปลานิ่นปลาปลาคอ
ไปไปไปเดินต่อเดินต่อ เร็วป๊าป๊าถ่ายคลิปต่อเร็ว
เปาอธิบายไปด้วยลูกตอนนี้อยู่ตรงนี้นะ
ป๊าถ่ายคลิปยัง โอเคนะครับท่านผู้ชมนะครับคือตอนนี้เราได้อยู่ในทุ่งยางนะครับท่านผู้ชมมาท่านผู้ชมตามมา
ไปเลย
เสียงดังจังเลย
ก็คือตอนนี้น้องผมก็ถ่ายคลิปเหมือนกันนะครับผม ก็คือน้องของผมก็ถ่ายคลิปเหมือนกันนะครับ
อ่า ฝากฝากช่องน้องยัง
เอออย่าลืมช่องไปดูช่องตักตักเปาด้วยนะครับผมตักตักเปาเออ
ไปไป
ไป
อย่าเบรกอย่าเบรก
โอ้ สำหรับการคันอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับคันมากเลยตอนนี้ อู้ อู้หู ท่านผู้ชมเหมือนเราอยู่ในป่าเลย
ค่ะ คันแล้วก็จะร้อนด้วยตอนนี้
เออใช่
ไปไปเดินเร็วสิ
เดินเร็วๆอยู่เนี่ย เออขาบอย มัน
โอ้ฮ้อนไปอีหล่ะ
มันคือทำไม
อืมใส่หมวกดีตอนใส่หมวกอยู่ เออ ปลาอย่างเนี้ย